ปลัดจังหวัดนะครับท่านนิตินาถก็มาเป็นครั้งที่2แล้ว แล้วก็ยังมีท่านเลขา มหาวิทยาลัยชีวิตก็มานะครับวันนี้ก็มาด้วยกันหลากหลายอาชีพด้วยกัน ประเด็นแรกนะครับเรียนถามอาจารย์กนกศักดิ์ก่อน อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรครับกับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ที่เราจะต้องสู่เศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ที่จะถึงนี้ครับ
ครับก็เรียนท่านผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่บ้าน ก่อนอื่นก็คงต้องขอชื่นชมสภาแห่งนี้ก่อน จริงๆเนี่ยสภาแบบเนี้ยมันน่าจะมีอยู่ทั่วประเทศ น่าจะมีอยู่ทั่วทุกชุมชน และก็เป็นสภาที่จะต้องไม่ครอบงำความคิด เป็นสภาแบบนี้แหละเล็กๆอย่างนี้นะครับโอเพน แปลว่าเปิดให้ทุกคนได้มาแสดงความคิดเห็น อย่างหลากหลาย และที่สำคัญสภานี้ต้องปลอดจากการเมืองโดยสิ้นเชิง นะฮะเพราะไม่เช่นนั้นแล้ว คนที่จะมานำเสนอ ทั้งไอ้คนที่มาพูดก็อึดอัด ไอ้คนที่อยู่ข้างล่างก็อึดอัด คนฟังที่อยู่ข้างบ้านก็อึดอัด มันก็เลยจะกลายเป็นเรื่องที่กลายเป็นเรื่องลบไป ก็ถ้าถามว่าเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องไหมเนี่ยอยากจะพูดอย่างนี้ว่า เทศบาลนครพิษณุโลกมาเกี่ยวข้องอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องเดียว คือเรื่องดูแลสถานที่ และก็เรื่องให้งบประมาณมา อันนี้เป็นหน้าที่ที่เทศบาล ซึ่ง ดูแลภาษีของประชาชน จะต้องจัดสรรงบประมาณมาเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ ถึงจะถูกต้อง ผมก็ชื่นชมไว้ตรงนี้ ฟังอยู่ทางบ้านท่านผู้ฟังอยู่ทางบ้านก็ชื่นชมไปด้วย นะครับ แต่อย่างที่บอกแล้วครับว่าประเด็นที่จะพูดคุยกัน